สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
เลย
มาบินนกนะครับพานกมาบินนะครับ
Okay.
เอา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 แทะแล้วแทะแล้วแทะแล้วชาเขียวแทะแล้วแทะแล้ว ตัวนี้ชื่อชาเขียวนะครับ
อืม
ส่วนตัวข้างบนนี้ชื่อว่าถุงทอง ตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
เออ
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ เอาสกูตเตอร์มาให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาลองดูชาเขียวกับถุงทองบินอีกสักรอบนะครับ มาลูก มา มา ขึ้นมือ ชาเขียว ทองขึ้นมืออ่าเก่งมากมา เอาที่ท่าพอดีตอนตอน อันนี้มา หนึ่งสองสามไป เก่งมากเลยถุงทองกับชาเขียวเก่งมากๆเก่งมากๆครับ
พ่อขอเล่นสกูตเตอร์
เก่งมากๆครับ
พ่อขอเล่นสกูตเตอร์
อ้าวจะเล่นสกูตเตอร์อีกแล้ว
บาย บายบายบาย
Okay.
เยี่ยมมากครับ
กู บาย
อ่ะจากเขียวถุงทองมา เอาเร็ว เก่งมาก
น้องเราพี่ด้วย
จุ๊บจุ๊บ
น้อง
จุ๊บจุ๊บ เร็ว เก่งมากเลย
อันนี้รถเราไหม อันนี้รถเราอันนี้รถนะ
ทอง อืม
สองสามไป
ไป
นำไปแล้ว
ไปเจ็บมา
กระบุนะ
ไม่ไป
ไป
เก่งมากอ่ะ
เอาเลย
ใช่ไหมใช่ถุงทองไหมเนี่ย
ของของพี่นี่
มาถุงทองนะเร็ว เก่งมาก
แซ่บ
ปล่อยครั้งแรกมันต้องต้องต้องคุยกับ
เอาเอาน้องไปก่อน
ถ่ายนี่
นอนเจ็บว่า
เฟิร์สนะครับตอนนี้เฟิร์ส
โอ้บินมาตีเลย
เหมือนไก่ชนเลย
ไม่ก็ขึ้นมือแล้วจับไว้ถ้ากลัวมันไป
ว้าย
จับแล้วค่อยปล่อยจังหวะบิน เช็คก่อน
ให้พี่ลอยปล่อยดิ
พี่มือเต็มแล้ว มาอยู่ตรงกลางเลยมาได้เข้าฝูง
นี่แทรกแทรกตรงนี้ลูก
สามสองหนึ่ง
ไป
ต้องปล่อยเรื่องของตัวเองอ่ะ
มาแล้ว ไม่ลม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 
ดูเลยป้าน้องไปที่นั่น ไปวะ แล้วก็ผีตามตัวอยู่นู้น มา อ่าลง น้องไปโก้เลย สกาย ครับผม
จากเจ้าทองอันนี้เนาะ โอ้กับทุกคนเลย ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้ไหม <laughs> มีอาการ ตกใจเล็กน้อย ไม่ใช่นกนะครับเจ้าของตกใจเล็กน้อย มันไม่ได้กินแบบนั้นหรอกมันต้องหงายขึ้นค่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เออมานี่มาทอง เอาเอาสกูตเตอร์เป็นคนจะเรียวเนาะ ขึ้น
อยากซื้ออยากซื้อกับน้องมา
เอาซื้อขนมเดี๋ยวค่อยไปซื้อลูก
เหนื่อยไหม
มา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 
เอาเอาโคนไปด้วยสิ มาไว้มัน กลับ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 มาลงคอน
ตามฝูงไหมเมื่อกี้
แตกฝูง
พี่ก็ไม่ได้ช่วยดู
แตกฝูงมาลงคอน
ต่างคนต่างตกใจดูของตัวเองกัน
ใช่ใช่ คือของผมมันสามตัวมันมันไม่เกาะกลุ่มอยู่แล้วพี่
แยกกันหมดอะเป็นกลุ่ม อืม
มันจะบินอยู่แค่พวกมันสามตัว ไอ้พวกนี้ก็จะนำไปเลย
อีกรอบไหม วายเรียกมัชชานะเดี๋ยวนะ
มาขึ้นมือดีๆอ่ะ
เรียกมัชชานะ
ไป
ตัวนี้ไม่ไม่ไม่บินตัวนี้เป็นนกโชว์
<laughs>
นกงาน ไอ้คู่นี้ก็เริ่มจะกลายเป็นนกงานแล้ว
ออกทุกนัดงาน
อ้าวไปแล้ว อาชาเขียวมา ชาเขียวมา ขึ้นมา
อ๋อม
อ้าว
สาม
สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
ไป ไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า เก้าบด
ชาเขียวตรงทองมานี่มา
มาชา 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 มา
ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าจะใช่นะ
อ่าโอเค
มาแล้ว
อยู่ที่พี่ลอย เรียกนะ
ไม่ต้องเป่าก่อนนะจังหวะแรกมันตื่นตกใจ
ชาเขียวอยู่ไหนวะ อ๋อนู่นไปลงนู่น ของใครเนี่ย
เอาไปขับไป
เป็นไงเรียกมัชชาด้วยนะ
อ่า
เฮ้นก
อ่ะ
พร้อมเลย
งาน
ไอ้นกงาน
ไม่
มามาชาเขียวมานี่
โอ้
<laughs>
เฮ้ยขึ้นในนี้โดนนะโดนนะ
ชาเขียวมานี่ชาเขียวชาเขียวชาเขียว
เอาเลือดนะตัวนี้
เฮ้ยปานกหวีดไปด้วย
<laughs> มาทองมานี่มาทองมานี่ลูกทองมานี่ ถุงทอง
โอ้ย
ขึ้นคอน
ไป
มันจะพักก่อนไหมตัวร้อนๆนะ
เปิดได้ไม่น่าเชื่อ
ตัวนี้ไม่เป็นไรตัวนู้นดู ไปขึ้นคอนไป
ตัวแรก
ไม่ไปไม่ไม่ต้องมา
ว้าว
เก่งมากครับ
ไปสกายขึ้นคอน
ตัวแรกผ่านไปตัวที่สอง
เก่งมากชาเขียว เก่งมากเลยเจ้าถุงทอง
ขึ้นคอน
อ่ากัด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 อีกแล้ว
เอามาขึ้นคอนตัวเองนะระวัง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
<laughs> เออ อ่า
อย่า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 
ดุนะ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 
ไม่ละดู
<laughs>
เอ้ยได้อยู่นะ
ไปอีกแล้ว อันนี้มาชาเขียว
ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยอ่ะ
เห็น เห็นพลาสติกอย่างนี้ไม่ได้เลย
ว่าไง
เอาลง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 
ว่าไง มัชฉะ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 
เออมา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  น่ะไปตรงนี้ก็เดี๋ยวโดนอีก
เอาเอาอะไรนะฝั่งนี้
คอนตัวเองมีไม่ยอมยืน
มาฉะเปิด
เดินได้แต่ก็ต้องฝึกอยู่นะ
เดี๋ยววันหลังเอาห้วยมัวมา
<laughs> ผ่านนะครับตัวนี้ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs>
วงใหญ่แล้วจ้า
เอา ทำไมตัวนี้ไม่ไปเนี่ย หือ
นี่นะบูดานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถามมานี่ก่อน
ครับผมมานี่มาอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้าน้อง
เอาเอาแต่จิกแล้ว <laughs> น้องระวังตกลงไปลูก
เออระวัง มาใช่อยู่นี่ไหม
อ่ะมา
ไม่ใช่อ๋อมาจากเอออันนี้
มัทฉะคือสีเขียว
ห้องใครครับ
โนบีมันสีโน
ดูนะ
ใช่ไหม <laughs> อ๋อจือมัทฉะเหมือนกันเนอะ
ครับเอาเลย
โนโนโน
อ๋ออันนี้นี่จือเลยนะ
อันนี้
ข้าวโพด
<laughs> เฮียได้นะเลมอน
เลมอน
ข้าวโพดของยอด
เนี่ยตรงยศเนี่ยเลมอน
เออนั่นแหละ
<laughs> ระวังตกลงลูก มาเร็วน้ำมนต์ มนต์ขึ้นมานี่เร็ว
เดี๋ยวต้องมาแรง
มนต์แกงจังมาได้นกเกาะได้เร็ว
เจ็บขา
มนต์แกงจังเลย มาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้มีป่าไหม
อืม ไม่ไม่ใช่ไหม
กินขวดไหม
ไม่ใช่ไหม
ตั้มน้อง
ไม่ใช่บานไม่รู้หรือเปล่า
เจ้าอย่าไปลุมน้อง
ทำไมมันสั้นเออเหมือนใช่ใช่ใช่
นี่ก็ไม่ใช่โยย
ใช่แต่ยังต้นเล็ก
อืม ทำไมมันสั้นเนาะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
เอาไปข้าวมาปล่อยปล่อยนกมา มาค่ะพ่อให้พี่น้ำข้าวปล่อยนกนะคะ อ่ะ เรา เอามือค่ะเอามือขึ้นมาค่ะ เอามือขึ้นมาจับเหมือนพ่อหน่อยค่ะทำแบบนี้ค่ะ เอาไม่ใช่ค่ะ
ชาเขียว
<laughs> มึงทองมานี่เร็ว ทองมานี่มา
มา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Triple N Channel ของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย